ก๊อฟไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟ
อะไร
ไอ้ก๊อฟ ว่าวันนี้กูอาจจะไม่ได้เล่นกับมึงว่ะกูเข้า map ใน Roblox แล้วมันเด้งออกเองอะ ไม่เกี่ยวกับเน็ตไม่เกี่ยวกับอะไรเลยกินข้าวยัง
ฮะ ฮะ
กินข้าวยัง
ได้ยินโว้ย
แดกข้าวยังไอ้เลิฟ
แอกแล้วอีนาง
เอาเฮ้ย
นานไอเจี๊ยบไก่
เร่งเอ เอลูก
ไอ้
กล้วย ไอ้ดาแล้วเนี่ยใครเนี่ยไอ้ดาเหรอ
นาง
เออกูนี่แหละไอเอ
ไว้พ่อเอช่วยหนูโอ้ยพ่อเอ
โอ้เจี๊ยบเลยนี่นะก็กูกูทงบอสบุญบุญเฮ้ยใครวะเนี่ย
บุญ
เฮ้ยมันเอาเงินมาให้เขาอ่ะ
ไว้ มันเอาตังค์ให้กลางไม่ได้โง่เอ้ย
เนี่ยอะไรเนี่ยรูทเนี่ยกูรูทแม่งเลยเนี่ยอยู่ดีๆแม่งมาวางกระเป๋าอะไรให้กูเนี่ยโหของเต็มเลย
พ่อเอ อันนั้นมันตายอันนั้นแม่งตายอันนั้นไอเอตาย
เหรอ
ยิงแน่เลย
กูมีค่าหัวสองร้อยมาจับกูหน่อยเว้ยบักเอบักเอบักเอ อะไรวะ
โยกใช้เจ็บโกนะที่กระผมสมมติบุญบุญบุญธงกล้วย
ไอ้เลิฟ
เอ้ยหมาป่า
ไอ้ก๊อฟมา มาป่านนี้
หมากู
ขโมยมา
นาง
ไอ้เมื่อ ไอ้ก๊อฟ ไอ้โดนกูแน่ไอ้เหลือมพ่อ
ตายไหมล่ะ ตายไหมล่ะ
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
ขอบคุณสำหรับตังค์สี่สิบบาท กูไปป้องคงที่ขุกเหมืองแร่แล้วกูว่าอย่างเยอะเลยสองหมื่นเวก
ไอ้จึ๊บเอามาแบ่ง
แปลกทำไมล่ะเอไปเอาวีไม่ใช่เหรอ
ไม่มีปัญญาเหรอเอ
ไม่มีหรอกไอ้กูเจี๊ยบไอ้ในในก็ฟูกุธงบอสบุญกล้วย
ไปดิ
คลิปนี้ฝากถึงปรินนะหวังว่าปรินคงมาเปิดดูกูจะตามล่าหาเจี๊ยบ
ก้อนบิวอะไรเนี่ย
มาดิ
อะไรกิ้งไปเนี่ยไอ้บิว
อะไร